สวัสดีครับ ผมบุ้ง เก้าสิบเก้า Remap Performance นะครับ วันนี้จะพาไปดู Remap Yamaha R หก นะครับ คันนี้นะครับมีท่อของ Akrapovic นะครับ เป็น Slip On นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า Remap แล้วจะดีขึ้นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ Remap เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Yamaha R หก คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างก่อน Remap กับหลัง Remap กันเลยนะครับ Yamaha R หก คันนี้นะครับ แรงม้าเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดห้า นะครับ ตอนนี้ผมปั่นไปประมาณ สาม run หลังจาก Remap นะครับ จาก หนึ่งร้อยสามจุดห้า แรงม้านะครับ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสาม แรงม้านะครับ ที่รอบ หมื่นสี่พัน นะครับ torque เนี่ยจาก ห้าสิบสามจุดแปด เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบหกจุดเก้าสี่ นะครับ สังเกตดูจากกราฟนะครับ อันเดิมเนี่ยมันค่อนข้างจะยึกยึกมากเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าน้ำมันมันค่อนข้างหนานะครับ อันนี้ผมได้ทำการจูน map นะครับ แล้วก็พวกค่า F ต่างๆนะครับ กราฟเนียนขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เก้าสิบเก้า Remap Performance and Test ครับ รับ Remap มอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งพัน CC นะครับ เข้ามาสอบถามได้ที่เพจ เก้าสิบเก้า Remap นะครับ หรือ Line ไอ ดี ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ยังไงฝากด้วยครับ สวัสดีครับ